จากกรณีที่ถูกกล่าวถึงในการแถลงข่าวของคุณอัจฉริยะ เมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์กับกลุ่มจีนเทาแล้วก็มีการพูดพาดพิงมาถึงชื่อตัวกับผมนะครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ผมเองเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจและก็เพื่อยืนยันกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนตรงที่นี้นะครับผมเองนะครับนายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์เนี่ยทั้งชีวิตตลอดทั้งชีวิตไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยได้พบปะพูดคุยกับนายอัจฉริยะเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับไม่เคยแม้กระทั่งพูดคุยเสียงตามสายโทรศัพท์หรืออย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างชัดเจนนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจวันนี้นะครับไม่ว่าจะมาชี้แจงว่าอย่างไรก็คงไม่หนักแน่นเท่าให้องค์กรภายนอกเป็นการตรวจสอบเช้าวันนี้ผมได้เดินทางไปยังปปช.นะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับเป็นหน่วยงานภายนอกที่ผมคิดว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้ได้นะครับก็ได้ไปยื่นให้ตรวจสอบตัวเองว่าตัวเองเนี่ยถูกพาดพิงว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเนื่องจากว่าดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อกล่าวหานี้ร้ายแรงและเสื่อมเสียส่งผลเสียต่อผมทั้งในปัจจุบันและในอนาคตทางการเมืองด้วยเพราะฉะนั้นไม่สามารถนิ่งนอนใจได้นะครับในส่วนของเรื่องของคดีความเรื่องของกฎหมายก็ให้ฝ่ายกฎหมายนั้นได้ดำเนินการว่ามีส่วนใดที่จะสามารถดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดแม้กระทั่งว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะกล่าวอ้างก็คือเรื่องของ บันทึกประจำวันนะครับที่สถานีตำรวจนะครับก็เดี๋ยวให้ทางฝ่ายกฎหมายนั้นติดตามเข้าไปตรวจสอบว่ามีความจริงเท็จอย่างไรนะครับส่วนการตรวจสอบภายในผมเองวันนี้ได้ยื่นหนังสือถึงท่านหัวหน้าพรรคท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับซึ่งเป็นหนังสือขอให้ตั้งกรรมการสอบเร่งด่วนเพื่อชี้แจงประเด็นนี้แก่สมาชิกพรรคแก่ผู้ที่ร่วมสนับสนุนพรรคประชาชนเพราะส่งผลเสียอย่างยิ่งที่สมาชิกของพรรคประชาชนหรือผู้ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคประชาชนนั้นเนี่ยถูกกล่าวหาในเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์ซึ่งเป็นส่ง ผลเสียอย่างร้ายแรงเพราะฉะนั้นผมดำเนินการไปแล้วทั้งสองส่วนหนึ่งก็คือการตรวจสอบภายในโดยการทำหนังสือถึงท่านหัวหน้าพรรคการตรวจสอบภายนอกก็คือใช้กลไกองค์กรอิสระก็คือปปช.เพื่อพิสูจน์ความจริงนะครับและก็ขอเรียกร้องไปยังผู้ที่กล่าวถึงผมนะครับผมไม่ทราบว่าคุณต้องการเป้าประสงค์อย่างไรนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดถึงต้องมาทำลายอนาคตกันขนาดนี้นะครับแล้วก็โดยส่วนตัวไม่เคยบาดหมางไม่เคยโกรธเคืองไม่เคยพบเจอไม่เคยรู้เห็นใดๆมาก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นหากคุณมีพยานหลักฐานชัดเจนคุณสามารถดำเนินคดีกับผมได้เลยไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นองค์กรใดหน่วยงานใดก็แล้วแต่สามารถส่งไปตรวจสอบได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ กล่าวพลาดไปหรือผิดพลาดไปประการใดขอร้องเถอะครับให้ออกมานะครับให้ความบริสุทธิ์แก่ผมออกมาขอโทษและออกมาแสดงความชัดเจนยืนยันข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ ใช้พื้นที่ของพี่น้องสื่อมวลชนตรงนี้นะครับยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับกับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านมีข้อซักถามถามได้เลยครับ
มันมีข้อมูลหรือมันมีมูลเหตุอะไรทำไมถึงต้องมีการอ้างถึงชื่อพี่ว่าไปเรียกรับผลประโยชน์แบบนี้
ผมไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดทำไมถึงต้องมีการกล่าวอ้างชื่อนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจากที่ติดตามเนี่ยน่าจะมีปัญหากันกับคุณสสมงคลกิตติ์ซึ่งก็ต้องยอมรับตรงไปตรงมาว่าผมเองกับสสมงคลกิตเนี่ยก็สนิทกันในการเป็นสสครั้งที่แล้วนะครับสนิทกันด้วยเหตุผล2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือเป็นสส สมัยแรกสมัยเดียวกันก็คือสมัยที่แล้ว นะครับเป็นมาจากเด็กช่างกลด้วยกันมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็เริ่มสนิทกันตั้งแต่ช่วงแรกๆเรื่องที่2ที่ทำให้สนิทกันก็คือว่าโดนคดีปปช.ด้วยกันก็คือไป ร่วมชุมนุมและก็มีการชู3นิ้วในช่วงเวลาเคารพธงชาติของม็อบ ที่สนามหลวงก็ถูกฟ้องร้องโดยคุณศรีสุวรรณเนี่ยว่าประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการชู3นิ้วก็ต้องถูกเรียกสอบที่ปปช.ด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี2เรื่องที่เกี่ยวโยงกันส่วนเรื่องของเขาสองคนมีปัญหากันหรืออย่างไรเนี่ยอันนั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับแล้วก็ต้องการให้ประเด็นที่ตัวเองติดตามอยู่เนี่ย เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ควรที่จะใช้อนาคตทางการเมืองหรือใช้ชื่อของคนอื่นเนี่ยทำให้เสื่อมเสียได้ขนาดนี้นะครับ
แล้วหลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหาไหมคะ
ดำเนินครับเพราะว่าตอนนี้ให้ทางฝ่ายกฎหมายเขารวบรวมอยู่เพราะว่าเขาจะบอกว่าเขาพูดตามเอกสารเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ทางฝ่ายกฎหมายเนี่ยไปรวบรวมทางเอกสารก่อนว่าที่เขาบอกว่าเขาพูดตามเอกสารนั้นเนี่ยเอกสารกล่าวว่าอย่างไรแล้วก็ เอกสารนั้นเนี่ยมาจากใครใครเป็นคนดำเนินการเพราะว่าท่านบอกว่าเป็นการลงบันทึกประจำวันถ้าเกิดเป็นความผิดอาญาร้ายแรงอาญาต่อแผ่นดินแบบนี้เนี่ยการลงบันทึกประจำวันเนี่ยเขาต้องดำเนินคดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการลงบันทึกประจำวันไว้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลต่อเจ้าพนักงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ข้อมูลเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องสืบทราบให้ได้ว่าต้นตอสาเหตุข้อมูลเนี่ยมาจากใครใครเป็นคนลงบันทึกประจำวันและบันทึกประจำวันนั้นเนี่ย มีอยู่จริงหรือไม่ถ้ามีอยู่จริงก็ต้องไปสืบต่อว่ามันมีที่ไปที่มาอย่างไรแล้วก็รวบรวมในการดำเนินคดีต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครบทุกคนครับ ครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากทุกๆท่านช่วยนำเสนอในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าส่งผลเสียทางการเมืองส่งผลเสียต่ออนาคตการทำหน้าที่และก็ส่งผลเสียต่อพรรคที่ผมสังกัดอยู่อย่างยิ่งนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe YouTube มติชนTV ด้วยนะครับ